อาหารเสริมแล้วก็ยาที่มีผลต่อไตที่บางทีเนี่ยคือมีการขายกันในโทรทัศน์หรือว่าในแบบวิทยุอะค่ะซึ่งพวกนี้เราก็ไม่ได้รู้แหล่งที่มาที่ไปบางอย่างเนี่ยมีผลกับไตอะค่ะ ไตคนเราจริงๆเป็นอวัยวะที่สำคัญมากนะคะมีหน้าที่หลายอย่างค่ะหลักๆก็คือเรื่องของการกำจัดของเสียนะคะที่จะต้องมีการแบบใน1วันที่เราใช้ชีวิตกินอาหารเนี่ยค่ะจะต้องมีของเสียที่ต้องถูกกำจัดไปทางไตเป็นส่วนใหญ่อะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไตเนี่ยมีหน้าที่ในการควบคุมการสร้างฮอร์โมนนะคะที่ควบคุมเรื่องของความดันแล้วก็ฮอร์โมนที่จำเป็นต่อร่างกายหลายอย่างอะค่ะก็ถือว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญมาก ปัจจัยเสี่ยงเนี่ยก็คือมีตั้งแต่ปัจจัยที่ควบคุมได้แล้วก็ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะคะปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้อย่างเช่นเรื่องของพันธุกรรมกรรมพันธุ์ก็มีส่วนที่ทำให้ จะบางคนเนี่ยถึงจะไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงอื่นก็สามารถเป็นโรคไตได้ก็อาจจะต้องมาเช็คสุขภาพประจำปีเรื่อยๆนะคะปัจจัยอันที่2ก็คือปัจจัยที่ควบคุมได้ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยขึ้นกับการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะอย่างเช่นเรื่องของอาหารการกินนะคะอาหารบางอย่างก็มีผลกับการที่จะทำให้ไตเสื่อมอย่างเช่นอาหารที่มีรสชาติเค็มจัดหรือว่าอาหารรสจัดอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอาจจะทำให้คนไข้เนี่ยเกิดโรคความดันสูงแล้วก็ทำให้ไตเสื่อมได้หรือว่าอาหารหวานที่ทำให้เป็นเบาหวานนะคะคนไข้ก็จะมีไตเสื่อมจากโรคเบาหวานได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของพวกอาหารเสริมแล้วก็ยาที่มีผลต่อไตที่บางทีเนี่ยคือมีการขายกันในโทรทัศน์หรือว่าในแบบวิทยุอะค่ะซึ่งพวกนี้เราก็ไม่ได้รู้แหล่งที่มาที่ไปบางอย่างเนี่ยมีผลกับไตอะค่ะก่อนที่จะใช้ยาพวกนี้อาจจะต้องมีการปรึกษาแพทย์ก่อน ปกติถ้าการตรวจวินิจฉัยของโรคไตเนี่ยก็ทำได้ทั้ง หนึ่งคือการตรวจทางห้องปฏิบัติการนะคะอย่างเช่นการตรวจปัสสาวะหรือตรวจเลือดค่ะก็จะพอให้ทราบว่าคนไข้เนี่ยมีโรคไตหรือเปล่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการทำอัลตราซาวด์ดูไตอะค่ะว่ามีนิ่วไหมขนาดไตเป็นยังไงค่ะ จริงๆการชะลอของไตเสื่อมก็เป็นไปตามสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคไตนะคะดังที่กล่าวไปแล้วว่า ปัจจัยที่เราควบคุมได้อย่างเช่นเรื่องการอาหารการกินนะคะโดยเฉพาะ ในคนแถบบ้านเราภาคอีสานที่จะมีการแบบรับประทานอาหารที่อาจจะมีโซเดียมในอาหารสูงอาหารเค็มนะคะก็จะต้องลดปริมาณอาหารที่แบบมีรสจัดลงแล้วก็เรื่องของการ ใช้ยาพวกยาสมุนไพรอาหารเสริมอะไรเงี้ยค่ะก็คือคิดว่าก่อนจะใช้เนี่ยน่าจะต้องดูที่มาที่ไปของยาดูว่ามีการแบบผ่านอย.หรือเปล่าหรือว่ามาปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะเริ่มใช้ยาค่ะ